สวัสดีครับ ผมบ่าวลีครับจากช่องบ่าวลีทีวีวันนี้จะนำเสนอ หนึ่งคลิปนะครับสำหรับหวยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ สูตรสองตัวบนครับสูตรสองตัวบนนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้ไป ก็คือนี่ครับเจ็ดเก้ากับห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปรากฏว่าบนหนึ่งสี่ห้านะครับข้างล่างก็เป็นสามเจ็ดตัวนี้ ให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเป็นสามเจ็ดนะครับงวดที่ออกมาดูนะครับ นะครับ ออกครับ สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าล่างสามเจ็ดครับ ฉะนั้นก็มีสี่มาขั้นกลางนะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้าบนล่าง หมดที่แล้วก็มีสี่มาขั้นกลางยกเว้นซื้อโต๊ดถึงจะได้นะครับ ลอตเตอรี่ก็ ไม่เข้านะครับ ก็มีหนึ่งสี่ห้า ก็ซื้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งออกหนึ่งสี่ห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ล่างก็เป็นสามเจ็ดนะครับ มาดู สูตรเดิมของเรานะครับเห็นไหมครับ หลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยแล้วก็บวกกับหน่วยล่างเห็นไหมครับ หมดแล้วนะครับ ได้สี่กับห้าออกนะ สามห้าหกนะครับ งวดต่อมาเห็นไหมครับ หนึ่งกันยาหกแปดที่ออก ห้าศูนย์หกสามห้าหก หลักหมื่นศูนย์หลักหน่วยหกอ่ะหกบวกศูนย์ได้หก บวกหนึ่งก็ได้เจ็ดนะบวกเจ็ด เลขคงที่ก็เป็นสิบสี่ สี่กับห้าก็ยังออกหกสี่หกครับ นะครับ สิบหกกันยาหกแปด ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกนะครับ หลักหมื่นได้เจ็ดนะครับหลักหมื่นเจ็ดนะครับ หลักหน่วยหกเจ็ดกับหกเป็นสิบสาม บวกหน่วยล่างสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกเจ็ด นะครับเป็นสิบแปดเป็นแปดเอานับเอาแปดลงมาครับแปดกับเก้า ออกนะฮะ แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด ในแปดเก้าเก้าเจ็ดแปดนะครับ มาดูนะแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดนะ หนึ่งตุลาหกแปดแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด หลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยหลักหมื่นก็คือเจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือแปดก็ได้สิบห้า สิบห้าบวกกับเจ็ดนะครับ สิบสอง สิบสองบวกกับเจ็ดเลขคงที่เป็น เก้าเห็นไหมฮะได้เก้า เก้ากับศูนย์ ออกหกเก้าหก หกเก้าหก มาดูสิบหกตุลาหกแปดนะ ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหก หลักหมื่นห้า หลักหน่วยหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่ง เป็นสิบสอง นะครับ เป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ด เป็นสิบเก้าอันได้เก้ากับศูนย์ ออกแปดเก้าแปดนะครับ มาดูงวดที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับ หนึ่งพฤศจิกาหกแปด สามสี่ห้าแปดเก้าแปด หลักหมื่นก็สี่ บวกหลักหน่วยแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสิบสองบวกเจ็ด เป็นสิบเก้าสิบเก้า ก็บอกเลขของที่เจ็ดอ่าเป็น เป็นยี่สิบหกได้หกกับเจ็ด นะหกกับเจ็ด นะครับ วันนี้ บนเป็นออกนะครับหนึ่งสี่ห้านะครับ หลุดลงล่างนะครับเพราะล่างออก สามเจ็ด นะครับออกสามเจ็ด วันนี้ลงล่างครับ มาดูนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ เอางวดเอางวดของสิบหกธันวามาคำนวณนะครับ ไม่ใช่สิบหกพฤศจิกาครับขอโทษครับสิบหกพฤศจิกามาคำนวณนะครับพยหกแปด สี่ห้าแปด หนึ่งสี่ห้า หลักหมื่นกับหลักหน่วยนะครับ ล่างสามเจ็ด บวกเลขคงที่เจ็ด ห้า บวกห้าได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกเลขคงที่เจ็ดเป็นสิบสี่ เป็นยี่สิบสี่นะ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ วันนี้ได้สี่กับห้า นะครับ สี่กับห้าจะออกอะไรนะครับ รอหนึ่งธันวานะครับ ครับ นะครับสี่กับห้าครับจะมาไหมนะครับ นะครับสี่กับห้าจะมาไหมนะครับบนนะครับ หรือจะพลัดออกล่างอีกนะครับงวดที่แล้ว ได้หกกับเจ็ดมาล่างสามเจ็ดนะครับวันนี้ สี่กับห้านะครับบน เอาล่ะเดี๋ยวผมจะให้อีกสองประตูนะครับ งวดที่แล้วให้เก้าเจ็ด เจ็ดเก้ากับห้าหนึ่งหนึ่งห้า งวดนี้อ้าว หก เก้าสองนะครับ หกหกกับเก้าสองจะมาไหมนะครับบนล่างนะครับสกัดบนล่างไปเลยนะครับ นะครับ อันนี้ หกหกเก้าสองนี่เลขฝันนะครับเลขฝัน นะครับ บนก็ เลขตามสูตรก็คือหกห้าแล้วกันนะครับ นะครับ ก็เป็นสามประตูนะครับหกห้าหกหก เก้าสอง หรือจะเก้าเก้าไว้สักหน่อยก็ได้นะครับ เพราะเลขเอาหัวขึ้นหัวลงนะเลขหกนะครับ หัวขึ้นก็เป็นเก้าหัวลงก็เป็นหกนะครับ หกห้าหกหก เก้าสองนะครับ เอาละครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับแต่ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ